สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่ Cactus Library นะครับ ช่วงนี้เริ่มมาคลั่งแคคตัสนะฮะก็พอดี Cactus Library นะฮะอยู่ไม่ไกลบ้านผมเท่าไหร่นะครับ อยู่ เส้นเลียบด่วนนะครับที่จะไปเกษตรนะครับ แล้วก็เส้นนี้จะเป็นซอยแยกเข้ามาเล็ก ๆนะครับ ซึ่งสถานที่ก็ ไม่เล็กนะครับ ประมาณสัก 300 ตารางวานะครับ แล้วก็ของแน่น ๆ เลยนะฮะมีร้านกาแฟอยู่ฝั่งนี้นะครับ นั่งกินกาแฟกินขนม แล้วก็มีอุปกรณ์วัสดุการปลูกนะครับ ส่วนด้านในนั้นนะครับ ก็จะเป็นแคคตัสหลากหลายพันธุ์นะครับ ก็จะมีทั้ง ยิมโนนะครับแอสโตรนะฮะแล้วก็มีพวกขนนกจริงๆมีครบเลยแหละครับ แล้วก็มีหลายไซส์นะฮะแล้วก็เหมือนกับแคคตัสฟาร์มหลาย ๆ ที่นะฮะที่มีหลายต้นที่ไม่ขาย วันนี้มาดูว่าเราจะได้ต้นไปเลี้ยงเนี่ยสวยขนาดไหน ราคาเท่าไหร่ แล้วก็มาดูความตาถึงของเราว่ามีโอกาสเติบโตในวงการนี้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอ้โห ขอบอกว่าถ้าคนรักแคคตัสนี่ก็ เหมือนมาในสวรรค์ชั้นหนึ่งเลย วันนี้เนี่ยตั้งใจจะมาดูยิมโนนะครับ ที่มีสีนะครับ จะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ นี่ โอ้โห ยุบยับอ่ะ เขาบอกว่า ตรงนี้งดจำหน่ายแสดงว่าตรงนี้สวย แล้วก็เป็นพ่อพันธุ์นะฮะ นี่ก็เป็นมะพร้าวทะเลทรายนะครับ จริงๆก็แอบชอบนะ แต่ว่ายังไม่เข้ากลุ่มสิ่งที่เราจะเลี้ยงเท่าไหร่ก็ตัดใจไปก่อน นะค่อยๆเรียนรู้ไปทีละชนิด อันนี้ก็จะเป็นพวกแอสโตรนะฮะ แยกขึ้นมาหน่อยนะครับ โหเยอะละลานตามากอะ นี่โอ้โหดูราคากันหน่อย นี่ก็500 500 500อ๋อกลุ่มนี้ประมาณ500นะครับ เราก็ยังไม่ค่อยรู้นะยังเป็นมือสมัครเล่นอยู่โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าเป็นคริสนะเป็นคริสแล้ว ก็คือ ซ้อนกันเป็นชั้นๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าใช่คางคกหรือเปล่านะที่เขาบอกว่ามันเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่นิยมนะฮะแล้วก็เวลามีดอกเนี่ยกลิ่นมันค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็กว่าเขาจะโตเนี่ยใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับ ก็เป็นคนที่ชอบกลุ่มของแปลกนะฮะ นี่จิ๋วๆเลยก็มีนะครับ คางคกนี่เขาบอกแพงนะ ถังทอง เรียกผิดเรียกถูกก็ไม่รู้อะ เพราะว่ามันยังเป็นเรื่องอะไรที่ใหม่มากนะครับสำหรับผมนะฮะ นี่ น่ารักมาก แต่ว่าผมมาดูว่าวันนี้เราชอบอะไรแล้วก็ ดูแล้วผมจะไปถูกโฉลกกับพวกยิมโนนะฮะก็จะเป็นกลุ่มนี้นะครับ นี่โหอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าช้างหรือเปล่านะที่มันเป็น ใหญ่ๆแบบนี้นะอันนี้ก็350นะครับขนาดก็ ประมาณสัก3 เซนได้นะ มันเหมือนพวกปะการังอะเนาะจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่ม กระบองเพชรเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแมมนะครับ แมมนี่ ก็จะเป็น ไม่เป็นหนามนะเป็นเหมือนขนนกเล็กๆนะฮะ แมมิลาเลียนะฮะเป็นตระกูลขนนกนะครับก็จะมีทั้งขาวเหลืองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ แต่ว่าผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยชอบแมมเท่าไหร่นะผมไม่รู้นะแต่ว่าผมอะไม่ค่อยชอบเฉยๆอะ มันดูกุ๊กกิ๊กไปหน่อย เนี่ยก็ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งเนี่ยที่น่าจะเรียกว่าบรอกโคลี่นะ ไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าความรู้เรื่องนี้เราน้อยมากนะฮะ แต่ว่าเริ่มสนใจนะครับเริ่มเห็นว่ามันมีเสน่ห์ดีนะครับ น่าสนุกนะฮะ นี่ก็เล็กๆน้อยๆก็100 100นะครับ อันนี้ก็150นะครับ200นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้250นะฮะ อันนี้ก็ขนาดยังไม่โตมากประมาณ2 เซนนะฮะ นี่ก็ยังเป็นแมมนะครับ อ๋ออันนี้จัดเป็นเซตแล้วนะฮะ ว้าว นี่ผมจะชอบกลุ่มนี้นะครับ อันนี้นะครับแต่สียังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่วันนี้จะมาหาสีปี๊ดๆนะฮะไปเป็น พ่อพันธุ์เราในอนาคตนะครับ ก็คือการขยายพันธุ์เนี่ยเท่าที่ดูมานะครับก็จะเป็นการแยกหน่อนะครับการเพาะเมล็ด ถ้าแบบนี้ก็คือเราสามารถ เขาเรียกว่าโคลนนะฮะแยกหน่อออกไปเลยนะฮะแยกออกไป ไปปักใหม่เนี่ยก็จะได้ต้นใหม่ขึ้นมานะครับอย่างนี้เราก็ สามารถแยกได้แล้วก็การเลี้ยงเป็น pot เป็น pot ก็คือการปูไว้เป็น จำนวนเยอะๆเลยนะฮะแล้วก็มาคัดมาแยกเป็นต้นเดียวๆอีกที นี่อันนี้ออกดอกโอ้น่ารักมาก ต้นนี้500นะครับ ว้าว มันเหมือนเป็นอะไรที่เมื่อก่อนเราก็เห็นนะแต่เราไม่ได้สนใจอ่ะพอเราสนใจเริ่ม ไปจับ พิจารณาดูเรื่องเล็กๆน้อยๆของเขาเนี่ยมันกลายเป็นแบบเอ้ย มันน่ารักแล้วมันมีอะไรให้เล่นเยอะเลยมันน่าสนุกอ่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะลองเลือกยิมโนนะครับสัก 2-3 ต้นนะครับเอาไปเลี้ยงที่บ้านนะฮะไปดูว่ามันจะมีการเติบโตยังไงจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับแล้วจะลองดูว่ามันจะสามารถ แยกหน่อได้ไหมนะฮะแล้วก็ระยะเวลาของมันเนี่ยจะกี่เดือนกี่ปีกว่ามันจะโตขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยยิมโนอ่ะมันถูกจริตเราถูกสไตล์เรานะฮะวันนี้เดี๋ยวไปเลือกยิมโนกัน นี่นะที่เรามาเลือกกันวันนี้นะครับ เราจะมาเลือกยิมโนนะครับที่ราคาพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับ แล้วก็เอาไปทดลองได้นะฮะโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ย นี่วันนี้ จะต้อง ได้ลูกแถวนี้ไป โอ้โหนี่ที่เขาไม่ขายนะฮะ น่าจะเป็นต้นพันธุ์ของเขานะครับ โอ้โหสวยมาก แต่เงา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 มีไดโนเสาร์ด้วยโอ้โห <laughs> เหวอเหวอ อะไรก็ตื่นจะลึงไปหมดอ่ะ นี่โอ้โห 4,500 นี่นะครับสีที่ ผมค่อนข้างจะชอบนะครับจะเป็นกลุ่มนี้นะครับ 2,500 นะไอ้ 25,000 นะครับต้นนี้ นี่อันนี้เป็นต้นพ่อแม่พันธุ์ของเขาเนาะ เดี๋ยวเราจะมาคัดกันจากกลุ่มพวกนี้แหละครับแล้วก็ ในราคาที่พอฟัดพอเหวี่ยงนะอันนี้ประมาณ2 เซนนะครับ750 900นะครับตรงนี้ก็สวยนะครับ ถูกชะตาอยู่หนึ่งต้นนะครับตอนนี้คิดว่าน่าจะโดนนะครับ ต้นนี้เลยครับ วาบ นี่ มาทดลองหน่อยว่า 1,200นะครับ โอ้ต้นนี้ก็ชอบนะครับน่ารักมากนะครับแล้วก็ มันมีอยู่พูหนึ่งนะครับที่สีชมพูไม่ติดนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไร ด้วยราคากับด้วยความสวยนะครับ ยอม หนึ่งต้นของเรา เอามาต้นต่อไปนะครับ
จัดไป
ต้นนี้ครับที่เราเหลไว้ นี่ โอ้โห สวยอะ สวยทั้งราคา <laughs> สวยทั้งสีนะครับ โอ้ สองต้นแล้วนะฮะ ต้นนี้ก็ไม่แรงนะครับ500เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ คิดว่า น่าจะเหมาะสมนะครับกับการที่เราจะไปดูการเติบโตของเขา มา ตอนนี้ได้มา2ต้นนะครับเป็นสายหวานหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราหาสายโหดไปสักต้นหนึ่งนะครับ ดูดุๆหน่อยโหดๆหน่อยให้มันเหมาะกับบุคลิกเราหน่อย ไปดูกันว่าต้นไหนมันจะโหดที่เราชอบ อุ้ยโคตรสวยเลยพี่ แต่แม่งไม่โหดว่ะแต่สวย สวยปะ
มีลูกแล้วด้วย
เฮ้ย เวอร์เลยอ่ะ เฮ้ยสวยมาก นี่ โหดไหม ไม่เอาดิไอ้นี่มันตั้งบนบ้านไม่ได้มันตกไปตั้งนอกบ้านแล้ว แต่อันนี้ก็สวยนะสวยมากใหญ่ด้วย เดี๋ยวไปหาสีที่มันโหดโหด แห้งๆผิวหยาบๆหน่อยก็เรียบร้อยนะครับตอนนี้ได้มา3ต้นนะครับนี่สายโหด
ร็อตไวเลอร์
โหดหน่อยตัวนี้โหดหน่อย600นะครับมีดอกแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะว่า work ไม่ work แต่ว่า600 1ต้น แล้วก็อันนี้สายหวาน อันนี้เหมือนพวกจิวเวลรี่เลย500นี่ ต้นที่3อันนี้ออกทับทิมหน่อยพึบพับพึบพับอันนี้1,200อันนี้กว่าจะโตไซส์นี้นะ นี่ ก็ได้ไป3ต้นไปลองเลี้ยงดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นต้นแรกๆของเรานะครับแล้วก็ดูว่ามันจะโตไปเป็นยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวมาดูกันจะคอยอัปเดตให้ดูแล้วกันเวลามันโตนะแต่ว่าสำหรับใครที่สนใจนะครับมาเดินเล่นนะครับเลือกซื้อแคคตัสนะครับก็ Cactus Library นะฮะแถวแถว แยกเกษตรนะครับตรง The Walk นะครับเลย The Walk ไปทางแยกเกษตรนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับจะเป็นซอยเข้ามานิดนึงนะครับก็มาเดินช้อปปิ้งได้นะครับ มีหลายอย่างนะครับเรียกว่าสนุกอะชั่วโมงนึงอะเดินไม่พอหรอกนะแล้วก็มีร้านกาแฟให้ด้วยนะครับ อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับโดนไปนี่1ต้น2ต้น3ต้น อันนี้ของพี่ตี แล้วก็ซื้อหินภูเขาไฟไปนะครับแล้วก็มีที่ของเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีน้ำมีขนม 3,000 กว่าบาท สบายตัวสำหรับใครที่อยู่แถวลาดพร้าวนะครับหรือว่ารามอินทรานะครับก็ Cactus Library นะครับ ก็เห็นแล้วนะครับบรรยากาศค่อนข้างจะ กว้างนะครับของเล่นของซื้อค่อนข้างเยอะนะครับมีหมื่นหมดหมื่นมีแสนหมดแสนนะฮะมีล้านก็อย่าคิดว่าไม่หมดนะมีล้านก็หมดได้นะเพราะว่าแต่ละต้นนะครับถ้าชอบไปแล้วเนี่ย หลายๆหมื่นถึงเป็นหลักแสนก็มีแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีเงินก็ซื้อได้นะครับเพราะว่าบางต้นเขาไม่ขายด้วยนะฮะไม่ได้มีเพื่อขายสำหรับบางต้นเขารักเขาชอบจริงๆเขาจะเก็บนะฮะก็วันนี้ฟาร์มแมนก็พามาเดินเล่นนะครับสำหรับใครที่ชมอยู่ก็กดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วเราก็จะนำคอนเทนต์น่าสนุกนะครับเกี่ยวกับเกษตรนะครับแล้วก็บรรยากาศแบบนี้มาฝากสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เงินทั้งนั้นเลย ทุกวันนี้อัตราค่าครองชีพพุ่งทะยานขึ้นในแต่ละวันสวนกับราคาสินค้าทางการเกษตร เช่นขนุนหรือว่ามะม่วงนะครับ ที่วันนี้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยขายแทบจะไม่ออก ราคาตกต่ำเหลือกิโลละเพียง 1 บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกษตรกรนะครับจัดสรรเวลาส่วนหนึ่ง มาลงทุนในการเรียนรู้ มองหาโอกาสทางการตลาดออนไลน์ ที่บางทีอาจจะดูเหมือนตามกระแสนิยมบ้างด้วยทุนน้อยๆนะครับ ด้วยประสบการณ์และทักษะที่เกษตรกรมีกันอยู่แล้วนะครับ บางทีนะครับแคคตัสเนี่ยก็อาจจะเป็นเพียงไม้กระแสนะครับ แต่คิดดีๆเนี่ยเป็นไม้ที่มีราคาไม่เบาเลยนะฮะ ถึงแม้กระแสจะตกไปแล้วก็ตามนะครับ อย่างเช่นถูกๆเล็กๆเนี่ยลูกละ 5 บาทถึง 20 บาทนะครับ ต้นเล็กๆ เท่านั้นเองนะครับ ก็ยังมีราคาไม่น้อยกว่ามะม่วงหรือมะนาวลูกหนึ่งเลยนะครับ เกษตรกรบางครอบครัวอาจจะพบเส้นทางเสริม ซึ่งอาจจะเป็นเส้นทางสายธุรกิจใหม่ ให้กับพี่น้องหรือว่าลูกหลานที่ไม่ชอบการเกษตรแบบเก่านะครับ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของครอบครัวเกษตรกรก็ได้ แต่สิ่งสำคัญนะครับ อย่าหยุดเรียนรู้หมั่นเติมความรู้ให้ได้มากที่สุด สิ่งที่ตอบแทนอาจจะไม่ใช่ผลกำไรนะครับ แต่อาจจะเป็นความสุขในครอบครัว หรือความสุขของเราที่ได้ค้นพบเส้นทางใหม่ทางการเกษตรครับ ฟาร์มแมนขอเป็นกำลังใจให้เกษตรกรทุกท่าน โชคดีครับ